สวัสดีครับ ผมโค้ชตู่ร้านโค้ชตู่ All About Durian ครับ วันนี้ผมมาพูดถึงในกลุ่มยา สาม เอ เป็นยากลุ่มไพรีทอยเป็นกลุ่มยาน็อก ซึ่งชื่อว่าไบเฟนทินหรือคำว่าโจเนอร์โจเนอร์เนี่ยเป็นยาเย็นอยู่ในรูปครีม ใช้ได้ทุกช่วง ไม่ว่าจะเป็นใบอ่อนผลอ่อนดอกอ่อน หรือระยะติดผลต่างๆ ไม่เป็นยาร้อนครับ เป็นยาเย็นแน่นอน เป็นยาที่ดีเอามากๆ ถูกตัวตายกินตาย ตัวนี้ไบเฟนทินอยู่ในกลุ่มของตัวสารกลุ่มไพรีทอย สามารถป้องกันกำจัดเพลี้ยแมลงหนอนไรได้ เป็นตัวที่ดีมากๆ ซึ่งทางอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเรื่องยาบอกไว้เลยว่า ถ้าในกลุ่ม สาม เอ ไพรีทอยตัวนี้ถือว่าดีที่สุด และตัวนี้เป็นยาที่อยู่ในสูตรครีมสูตรเย็นโค้ชตู่ทำพิเศษออกมากล่องทองสวยงามพรีเมียม เป็นยาน็อกสูตรเย็นคือโจเนอร์ บอกได้เลยว่าไปบวกกับกลุ่ม หก อะบาแมกติน ไปบวกกับกลุ่ม สอง บี ก็คือจะเป็นฟิโฟนิล ไปบวกกับกลุ่ม สี่ เอ พวกกลุ่มอิมิดาคลอพิดไทคลอพิดไทมีท็อกแซมต่างๆ จะออกฤทธิ์ได้ดีเอามากๆ บอกได้เลยว่าโจเนอร์เป็นยาที่ดีเอามากๆนะครับ ได้ทั้งเพลี้ยทั้งหนอนทั้งไรครอบคลุมได้กว้าง เป็นยาน็อกสูตรเย็น สูตรครีม ไม่กระทบต่อเนื้อเยื่อเจริญ ใบอ่อนดอกอ่อนผลอ่อน ไม่ทำให้หนามแดงกร้านนะครับ สั่งซื้อได้เลยครับ อัตราใช้ สองร้อย ซีซี ถึง สามร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ตัวนี้ครับโค้ชตู่แนะนำครับน็อกสูตรเย็นโจเนอร์ สั่งซื้อได้เลยครับ